สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ยินดีต้อนรับ ท่านชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่จังหวัดตาก ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก เป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โดยการบริหารงานของนายสมชายฟองศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก กรอบอัตรากำลังบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ผู้บริหารการศึกษาจำนวน สอง อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน สอง อัตรา ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน เก้า อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน ห้า อัตรา ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบ อัตรา แบ่งออกเป็น ข้าราชการครูพื้นที่ปกติจำนวน สิบ อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน สาม อัตรา ข้าราชการครูพื้นที่สูงจำนวน สิบ อัตรา บุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บสอง จำนวน สี่ อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน เจ็ด อัตรา พนักงานราชการจำนวน สองร้อยหกสิบ อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน แปด อัตรา จ้างเหมาเอกชนดำเนินงานจำนวน หกสิบเก้า อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน สอง อัตรา ข้าราชการครูช่วยราชการพื้นที่สูงจำนวน ห้าสิบแปด อัตรา กรอบอัตรากำลังบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตากรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า อัตรา ตำแหน่งว่างจำนวน ยี่สิบ อัตรา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน เก้า แห่งได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านตาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามเงา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเจ้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ระมาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าสองยาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออุ้มผาง มีแหล่งเรียนรู้สำหรับให้บริการประชาชนดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน หกสิบสาม แห่ง สอง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งแบ่งออกเป็น ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงพื้นที่ปกติ จำนวน สี่สิบ แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง พื้นที่โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กพด จำนวน แปดสิบเก้า แห่ง สาม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จำนวน สอง แห่ง สี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน เจ็ด แห่ง ห้า บ้านหนังสือชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า แห่ง มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายทางการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนจังหวัดตากได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ตามภารกิจมาตรา หก ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน สาม รูปแบบได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เก้า แห่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมกระตุ้นให้บุคคลเรียนรู้ทุกประเภท โดยมีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวน สอง แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน เจ็ด แห่ง และศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน หกสิบสาม แห่ง ที่จัดการศึกษาตลอดชีวิตในรูปแบบที่หลากหลายทั้งในและนอกพื้นที่ห้องสมุด ครอบคลุมพื้นที่ เก้า อำเภอ มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นให้บุคคลเกิดการใฝ่หาความรู้ เกิดนิสัยรักการอ่าน มีทักษะชีวิต นำความรู้ไปแก้ไขปัญหาได้ ผลงานเชิงประจักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตาก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตระดับดีมาก ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เก้า แห่ง โดยมีศูนย์การเรียนรู้ตำบล หกสิบสาม แห่งเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองได้แก่ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้รับบริการคือประชาชนในเขตพื้นที่ เก้า อำเภอ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง และมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าบริการสกรพรีเมียม อาทิ เมล็ดกาแฟมอโกคี การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกาแฟมอโกคี ศูนย์การเรียนรู้ตำบลแม่อุสุ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าสองยาง ผ้าไหมคลุมไหล่ การทอผ้าไหมเพื่อการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเชียงทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเจ้า และผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่การจักสาน ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่และการบรรจุภัณฑ์จากไม้ไผ่ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลนาโบด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเจ้า ผลงานเชิงประจักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพบพระ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองระดับดีมาก ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มห้าขุนศึก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เก้า แห่ง จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่อยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร เพื่อให้ได้รับการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตาก ได้พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ผลงานเชิงประจักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่สอด ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับระดับดีมาก ในระดับภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตากและสถานศึกษาในสังกัด เรายังคงมุ่งมั่นดำเนินการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ โดยยึดการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนนโยบาย ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และนโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตสำหรับประชาชนชาวจังหวัดตากต่อไป